ติดตามเลยครับโอ้โหจัดจ้านนะครับคู่นี้ถูกคู่ครับ เก่งพอกันครับ มวยจากกาบเชิง พบมวยจากสีขอ วุฒิชัยรุ่งพวงกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ ฝ่ายแดงก็มี วรรณกิจเพิ่มพูน มีกิติศักดิ์ศรีแก้วชูชีพขีรัน แล้วก็ นพลพงษ์รอดได้ดีหัวหน้าทีม มาดูกันเลยครับ บิดไปบิดมาเอา ดูหลักเหลี่ยมครับ เหลี่ยมเชิงใครจัดจ้านกว่าครับ เป็นมวยจดซ้ายครับเป็นมวยขวาเหมือนกันครับขวาเจอเจอขวาพอเตะไปเลยโอ้นี่ครับแข้งขาเข้ามาเลยเชิดฉายหยุด ดาวประกายก็พยายามจะตีเชิดฉายก็พยายามจะนี่ตีแล้วหมุน หมุนไปเหน็บหมุนไปตีโค้งโค้งนี่ หลักเหลี่ยมยังถือว่าใช้ได้ครับ การยืนมวยนิ่งทั้งคู่ นี่ยกนี้ยกแรกครับ บรรยากาศคลายหนาววันนี้ อุณหภูมิก็อาจจะลดลงอีกเล็กน้อย โอ้ดึกๆอาจจะหนาวหน่อยครับ อ้าวเสียบเข้าไปครับยกแรก เพลงข่าวมาแล้วแข้งอ้าวทีบรวบตีกระตุกโอ้ยนี่กระชากกระตุกได้ได้ดีครับเฉิดฉายพอดีจบยกแรกครับหมดยกครับ
ครับ มือโปรของเราครับเก๋ไก๋ครับเชิญที่ล็อกผู้บรรยายด้วยครับ
ใครชอบดนตรีสดๆนะครับมีเบียร์สดจำหน่ายอาหารก็เชิญนะฮะเชิญเข้าไปด้านโน้นนะครับลงไปเลยครับ บรรยากาศก็โอ้รู้สึกว่า ประเภทชิลๆครับมีลมความเย็นใครชอบแบบอากาศแบบเย็นๆนะก็เชิญได้นักร้องดนตรีสดๆเลยครับ ด้านใน ไปเลี้ยงเชิญลงครับต่อไปยกสองครับทางด้านแดงกาบเชิงเงินสีขอ ด้านแดงก็มวยของนะครับ รองผู้กำกับ สอบสวนสถานีตำรวจภูธรสวายส่วนน้ำเงินก็มวยของอาจารย์สมจิตทัพไทยครับท่านการบางแตนนี่อดีตครู มาดูกันเลยยกนี้ยกสอง แดงก็เล่นแบบประเภทจิ๋วแจ๋วเงินก็ ได้ยาวได้ใหญ่ครับเตะครับจังหวะนี้ แต่เบิ้ลด้วยแข้งแทงด้วยเข่าสับด้วยศอกตบด้วยเข่าตามนี่กระตกกระชากมาดาวประกายหาเหลี่ยมอยู่ครับหาเหลี่ยมอยู่โอ้ จับพลิกได้นะครับตัวเล็ก เรื่องเล็กแต่ใจใหญ่ครับ หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับ นี่เอาดูกระตุก แทงเสียบ ติดเชือก กรรมการบอกปล่อยมือก่อนครับกรรมการวุฒิชัยรุ่งพวง อ่านี่เฉิดฉายพยายามจะ กดแขนดาวประกายพยายามจะล็อกแขนแทงเข่าสู้ ยกสองครับตอนนี้ ก็ยังไม่แน่เหมือนกันครับต้องดูกันนานๆนี่อาวุธชิงจังหวะมีเหลี่ยมมาช่วยมีเข่ามาเสริมโอ้ ยังไม่แน่ไม่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มวยไทยเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจด้วยอยู่ที่การตัดสินใจเอ้าอ่าแทงเข้าไปโอ้ย เอาละเอาละโอ้ เอ้ย เอ้ยเฉยเฉยครับ โอ้ยกระตุกกระชากไปเนี่ยเพชรหงายท้องเลยครับทางด้านของเฉิดฉายยังเอาคืนล็อกมานี่วัดแขนโอ้ ปล่อยมือหมดยกแล้วครับหมดยกสองครับ
ครับแฟนครับคู่มวยคู่ต่อไปชิงทุนการศึกษาที่ สี่พัน บาทครับ นะครับ ลูกขวัญดาบจิ้วประสาท กับเพชรชายแดนลูกสกลครับสู้กันที่ สี่พัน บาทนะครับชกกันสามยกนะครับ ชวนชมศิษย์รองหารกับเหนือเมฆแปรโคกทมเตรียมไปด้วยนะครับ ถัดจากนั้นก็มาดูฟีฟ่าศิษย์สารวัตรทรายกับขุนศึก ศูนย์รักมวยไทยมณฑลทหารบกที่ยี่สิบห้าครับ
อย่าลืมเข้าที่สามเอ็ดนะครับให้กำลังใจ นายกจันทองตนงตนที่บ้านมะเมียงทุ่งนาสารนะครับ ตีโปสสปกรเจอชมาเดี่ยวศักดิ์นรินทร์มีนัมเบอร์วันสาวสุภาพรเจอกับปราบอัศวินนะครับดาบทิพแก้ว มีฟ้าทลายโจรช่องจอมพลาซ่าเจอหงหยกเชโบมวยไทยแล้วก็คู่เอกอีกประมาณ สี่ห้า เอก โดยแคล้วพุทธแบงประสานมวยนายกจันทองตนงตน จัดหนักเลยสามเอ็ดธันวาคมเป็นนัดส่งท้ายปีเก่ามีผ้าป่าจากกรุงเทพมาด้วยครับรายได้ก็จะสร้างสนามกีฬาเอามาชมกันยกที่สามครับ อันนี้ตัวน้อยๆ อ้าวเสียงแข้งมาโบกครับโบกโอ้แขนเฉิดฉายบอกไม่สนเดินครับ แต่สมเกียรติบอกเดินลุย ไม่คุยแล้ว ตัวใหญ่กว่าเล็กน้อยโอ้นี่ ดาวประกายครับถือว่ารายการเหลือเกินเรียม เตะหลุดมาเจอขาอ้าวล็อกมาเตะอุ้ย นี่ครับพยายามจะกระตุกกระชากมาครับโอ้ทีบ อ่าทีบขาครับหงายท้องเลย ดาวประกายทีบส่งเลย โอ้ กลับมา ต้องดูหลักเหลี่ยมครับ ต้องให้โอกาส มวยใหม่ดีก็ต้อง รอเวลาอีกสักระยะหนึ่งครับ อ่านี่ขาอ่อนครับ เฉิดฉาย พยายามจะเดิน เดินมาค้าง ดาวประกายก็ล็อกพยายามดันเข้าเชือกนี่ ดักทิ้งเลยครับเทออกไป อ่าอ๋อหมดยกจบยกอ๋อนี่ ขอโทษขอโพยกันครับกอดกันหลังจากที่ชกกันมาสามยกนะก็รอผลจากกรรมการครับ กรรมการวุฒิชัยลุ่มพวงครับรับแล้วก็ชูไปที่ แดง ดาวประกายสิทธิ์สวัสดิ์เพิ่มเป็นผู้ชนะครับ